ก็ขอสวัสดีทุกคนเช่นเคยนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่อยของเรากับ Tangkwa travel the world ค่ะ ในคลิปนี้ไม่ได้พาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ไปเที่ยวทริปทัวร์ map Google Earth แต่อย่างใดนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่าเรื่องผีกันอีกแล้ว ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากจังหวัดสมุทรสงครามนะ อยู่แค่สมุทรสาคร จังหวัดใกล้เคียงเท่านั้นเอง ซึ่งที่นั่นเนี่ยไม่ทราบพิกัดเหมือนกันนะคะ รู้เพียงแต่ว่าอยู่ริมถนนพระราม2เป็นบ้านร้างตากับยาย ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องของความหลอนความน่ากลัวเป็นอย่างมาก เอาเป็นว่าไปรับฟังเรื่องราวและภาพประกอบกันเลยค่ะ บ้านร้างตายายอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ซึ่งติดกับถนนพระราม2เด็กมหาชัยเนี่ยจะรู้จักกันดีนะคะ ว่าถ้าต้องการล่าท้าผีให้มาที่นี่ ในหมู่บ้านเนี่ยมีอาศัยอยู่เพียงแค่ประมาณ 4-5 หลังจากทั้งหมด 20 หลัง ทำให้ช่วงกลางคืนเนี่ยค่อนข้างเงียบ ซ้ำร้ายยังไม่ค่อยมีไฟส่องสว่างด้วย ซึ่งที่นี่มีบ้านหลังหนึ่งค่ะ มีสองตายาย อาศัยอยู่เพียงลำพัง ด้วยความที่หมู่บ้านเงียบอยู่แล้ว และความปลอดภัยก็น้อยนะคะทำให้มีโจรวัยรุ่น บุกเข้าไปปล้น และเกิดการพลั้งมือทำให้ตาและยายเสียชีวิต หลังจากนั้นบ้านหลังนี้ก็ถูกปล่อยร้าง เริ่มมีเรื่องเล่าหลอนๆเกิดขึ้น เช่น ไฟที่ปิดเปิดเอง เก้าอี้ที่คุณตาชอบนั่งโยกเอง ยามในหมู่บ้านนะคะ ซึ่งเดินตรวจในตอนกลางคืนเนี่ย เคยได้ยินเสียงภายในบ้าน จึงนำไฟฉายส่องไปดูชั้นสองของตัวบ้าน สิ่งที่เห็นก็คือ คุณยายยืนมองอยู่ตรงหน้าต่าง จากนั้นยามหรือรปภ.ของหมู่บ้านเนี่ยก็ไม่กล้าผ่านหน้าบ้านตาและยายอีกเลยนะคะ ซึ่งต่อมาคนในหมู่บ้านเนี่ยก็เจอเรื่องราวแบบนี้หนักขึ้นทุกวัน ทั้งสุนัขหอน เสียงกรีดร้องจากตัวบ้านทำให้เริ่มทนไม่ไหวจึงย้ายออกกันไป ซอยนี้ก็เลยเงียบไม่มีคนอยู่ น่ากลัวกว่าเดิม ก็เลยกลายเป็นสถานที่ล่าท้าผีไปค่ะ ถือว่านำ pattern เรื่องนี้เนี่ยไปทำการ์ตูนผีที่ช่องหลักได้เลยนะคะ เอาเป็นว่าก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันค่ะ ดูท่าทางคอนเทนต์เล่าเรื่องผีเนี่ยน่าจะขายดีกว่าคอนเทนต์อื่นเลยนะ ยังไงก็ถ้าอยาก support ให้กันนะคะ ก็ต้องกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งช่อง แล้วก็ช่วยดันให้ช่องนี้พันกดไวๆนะคะ แล้วมาเจอกันอีกทีในคลิปหน้ากับ Tangkwa travel the world คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ